ครับนี่ก็ Isuzu D-Max นะครับ อันตัวคันนี้ Mu เซเว่น นะครับ เครื่อง สามพัน Intercooler นะครับ Turbo Intercooler common rail โฉมแรกนะครับ ก็ตัวนี้ติดตั้งได้ สี่ ตัว เริ่มมาก็คือตัวแรกเลยนะฮะ ก็คือตัวรหัส เจ แซด นะครับ ใส่ที่คอท่อ ไอ ดี ตัวนี้เลย
ลิ้นเร่งปีกผีเสื้อค่ะ
อ่าคลายเข็มรัดตัวนี้นะครับ จะมีท่อท่อดำๆท่อข้ามเครื่องตัวนี้มานะฮะ ก็คือคลายเข็มรัดเข็มขัดรัดตัวนี้ออก
ค่ะ
แล้วก็เอาด้านแฉกด้านแหลมนี้บีบเสียบเข้าไป เนี่ยฮะมันก็จะอยู่แน่นพอดี
รหัสอะไรทีย้ำ
เจ แซด ครับ
เจ แซด นะคะ นะคะ
เนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเดิมเนี่ยนะฮะ มาประกอบเหมือนเดิมก็คือยึดน็อตสองตัวติด
เอาคอ ค่ะอุปกรณ์
ตัวนี้ก็
อุปกรณ์มีขอบมีบ่านะคะล็อกพอดี
ตัวนี้ก็เสียบเหมือนเดิม
ค่ะ อันนี้ดันคอยางเข้าไปเหมือนเดิม
อ่า แล้วก็เข็มขัดรัดก็รัดเหมือนเดิมนะฮะ
แคมรัดเหมือนเดิมนะคะ
เนี่ยมันก็ยึดน็อตเบอร์สิบสองสองตัว
ค่ะอันนี้น็อตยึดน็อตด้วย
แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้รหัส เอฟ เอฟ นะฮะ
ค่ะ รหัส เอฟ เอฟ ฮะเอาด้านไปแหลมเข้าเหมือนกัน
ก็คือเอาด้านแหลมแฉกบีบเสียบเข้าไป
บีบนิดนึงแล้วดันเข้าไป มีขอบค่ะ อุปกรณ์มีขอบนะคะ จะล็อกตามขอบยางพอดี
อ่าจะมีท่อข้ามเครื่องนะครับ ก็คือตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวสองนะครับ แล้วก็จะมีท่อยางนะครับ ท่อยางอีกหนึ่งตัวนะครับ ออกจากเทอร์โบ
ค่ะ
ก็คือตัวที่สามจะเป็นตัวต้นท่อยางตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะรหัส เอ็น เอ็ม นะครับ
ค่ะ ตรงนี้เอาด้านปลายแหลมเหมือนกันนะคะใส่เข้าไปค่ะรหัส
เอาด้านปลายแหลมเสียบเข้าไปในท่อยางนะฮะ
เอ็น เอ็ม ค่ะ
อ่า ขอบก็จะล็อกอยู่ที่ต้นท่อยาง
ค่ะเอานิ้วเอานิ้วโป้งดันอุปกรณ์เข้าไปประมาณนิ้วหนึ่งอะนะคะ
ประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะต้องมาประกอบเข้ากับคอ
ค่ะ
คอตัวนี้เหมือนเดิม
ค่ะนี่ตัวที่สามนะคะ
ก็คือเสียบเข้าไป ระวังแคมรัดด้วยนะฮะ ระวังแคมรัดลูก เนี่ยเนี่ยบีบเสียบเข้ามา
นี่ค่ะ มันจะมีคอเหล็กอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ ต่อต่อเข้าไปด้านคอเหล็ก
เนี่ยคลายเข็มรัดตัวนี้ออก
ถอดยังไงกลับประกอบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปด้านนี้ ประกอบเหมือนเดิม อ่ะก็คือตัวหนึ่งไอตัวหนึ่ง ตัวสอง ตัวสามนะฮะ สามตัวแล้ว ตัวที่สี่ก็คือตัวต้นกรองอากาศนะครับ ฝากรองอากาศ
ค่ะ ตรงฝากรองอากาศเนี่ยค่ะ มันจะมี
ก็คือจะมีฝากรองปิดอยู่
มีฝาแบบนี้นะคะ แล้วจะมีตรงนี้ถอด
อ่าก็จะมีท่อยางตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ถอดฝาตรงนี้ออก
อ่า ไขเข็มรัดตัวนี้ออกมานะฮะ
นี่ถอดอันนี้ออกนะคะ
แล้วก็ตัวนี้เสียบ
เอาอุปกรณ์ด้านปลายแหลมบีบใส่เหมือนกัน
ตัวนี้ก็รหัสแม็กนะฮะ
ค่ะ ค่ะ รหัสแม็ก
คือตัวสุดท้ายตัวที่ตัวที่สี่นะครับ
นะคะเอาด้านปลายแหลมเข้าจ้ะ
เอาด้านแหลมบีบเสียบเข้าไปในท่อยางต้นมะกองนะฮะ
ค่ะ
จากฝากรองนี่คลายเข็มขัดรัดออก แล้วก็ตัวนี้บีบเสียบเข้าไป ก็เหมือนกันนะฮะ ดันเข้ามาให้ได้ประมาณ
สุดนิ้วโป้ง หยักสุดท้ายของคอยางเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปล็อกพอดี
มันจะล็อกพอดีขอบของเขาฮะ
ค่ะ ขอบยางก็มีขอบมีบ่านะคะ อุปกรณ์เราก็มีขอบมีบ่านะคะ ใส่เข้าไปก็จะพอดีตามขนาดอะค่ะ ของเรามีทุกรถทุกรุ่นนะคะ แล้วก็มีทุกขนาดนะคะ ที่พอดีกับท่อของแต่ละท่อนนะคะ
อ่า ตัวนี้ก็ประกอบเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะคะ มีความปลอดภัยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็
ท่อยางทุกอย่างก็มีกฎนะคะอุปกรณ์ไม่คลุกไม่เครื่อง
ก็ล็อกเข้ามาที่ฝากรอง
ค่ะ ประกอบใส่เข้าไปกับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เนี่ยนะฮะประกอบเหมือนเดิมคลายเข็มขัดรัดรัดเหมือนเดิมล็อกกล่องเหมือนเดิมนะฮะ
ทุกอย่างต้องรัดแคมแล้วก็ใส่น็อตใส่เน็ตอะไรให้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าคลายเข็มขัดรัดรัดเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยครับ D-Max คอมคอมมันเร็วตัวแรกนะครับ เครื่อง สามพัน คันนี้ MU-seven นะครับ แต่เครื่องเครื่องตัวเดียวกันนะฮะก็คือดูโฉมโฉมหน้ารถนะฮะโฉมตัวนี้ ก็ปีประมาณปี สองพันสาม นะฮะ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ
ค่ะสนใจสนใจติดตั้ง
ก็ติดตั้งได้สี่ตัว
P-SAVE รถรุ่นไหนมีทุกรถทุกรุ่นนะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ค่ะ อันนี้จากภาษา
ขี่ติดตั้งได้เลยนะครับ
ค่ะสาขาห้วยขวางค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อย
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ครับ
ค่ะรับติดตั้งนะคะ
ติดตั้งกันถึงบ้านเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ P-SAVE ค่ะ